อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดนะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ เราจะได้ฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ วันนี้เมนูที่หรีดอยากจะฝากไว้นะคะ เป็น pastry and bakery จากร้าน Brooke BKK อยู่ลาดพร้าว 26 แยก 4 ค่ะ เอาละเดี๋ยวเรามาโทรศัพท์สั่งกันเลยนะคะ ร้าน Brooke BKK หรีดขึ้นให้ที่บนหน้าจอค่ะ หรือจะสั่งผ่านแอปพลิเคชัน Grab Line Man และ Robinhood ระหว่างที่รอนะครับหรีดมีเมนูไว้ให้นะครับคุกกี้ช็อกโกแลตชิพค่ะ เริ่มจากตีเนยครึ่งถ้วย และน้ำตาลทรายแดงเศษ3ส่วน4ของถ้วย ตามด้วยไข่ไก่1ฟอง แล้วกลิ่นวานิลา1ช้อนโต๊ะ ตีทั้งหมดให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ ร่อนแป้งอเนกประสงค์2ถ้วย แป้งข้าวโพด2ช้อนชา ผงฟู และเบกกิ้งโซดาอย่างละ1ช้อนชา เกลืออีกครึ่งช้อนชาผสมกัน ลงไปในส่วนผสมที่พักไว้ ใส่นมสดลงไป1ช้อนโต๊ะ ตามด้วยช็อกโกแลตชิพตักให้เป็นสกู๊ปลงบนถาด เข้าไปอบด้วยไฟ 175-180 องศา ประมาณ 10-12 นาที เราก็จะได้คุกกี้ช็อกโกแลตชิพค่ะ นี่ pastry เบเกอรี่เครื่องดื่มมารอแล้ว ล้างไม้ล้างมือให้เรียบร้อยและเจลแอลกอฮอล์ก็ขออนุญาตถอดแมสจะได้ชิมกันนะคะ เริ่มกันตั้งแต่เครื่องดื่ม นี่คือเอสเปรสโซ่เป็นเครื่องดื่ม signature ประจำร้านเลยนะจ๊ะ ของทางร้านเนี่ยเขาใช้กาแฟ blend ไทยเอธิโอเปีย กับน้ำองุ่น มันก็จะหวานอมเปรี้ยว ดื่มง่ายเลยนะจ๊ะ ถ้านึกถึงเบเกอรี่เราก็จะนึกถึงครัวซอง และอันนี้เป็นครัวซอง charcoal ซะด้วยนะ เนยฝรั่งเศสมันจะหอมมาก แล้วราดด้วยอะไรคะ สังขยาอัญชัน ซึ่งเป็น identity ของทางร้าน ไปอีกหนึ่งตัวนี่คือ garlic cream cheese brioche bread ข้างในจะนุ่มๆ ข้างนอกก็จะกรอบนะคะ เป็นขนมปังกระเทียมกลมๆ อิ่มคุ้มมาก เป็นเมนูยอดฮิตสำหรับเดือนนี้เลยค่ะ มาอีกหนึ่งอัน อันนี้ lemon cube cake เป็นเค้กทรงสี่เหลี่ยม ราดด้วยซอสเลมอน ทานคู่กับชาหรือกาแฟ เนื้อเลมอนเข้าไปอยู่ในนี้เลย ทั้งหมดที่หรีดพูดมานี้นี่เลย จัดมาเป็นแบบ afternoon tea หรือ breakfast ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ยังมีตัวเคล็ดลับมอบให้นะจ๊ะ คุกกี้ช็อกโกแลตชิพนะคะ วันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริง ๆ ให้กับตัว pastry เบเกอรี่และเครื่องดื่มจาก Brooke BKK ให้เป็นอร่อยเลิศค่ะ
โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
เราเข้าใจเลยท่ามกลางสถานการณ์ที่ทุกคนต้องประหยัดค่ะ AIS นี่เลยนะคะ ร่วมกับ Brooke BKK อร่อยเลิศกับคุณหรีดนะคะ ยินดีจัดส่วนลดเป็นพิเศษเลยค่ะสำหรับแฟนๆช่อง 3 และลูกค้าของเรานะคะ
ครับคุณหรีดสำหรับลูกค้า AIS ขอมอบส่วนลดให้ 10%เมื่อซื้อครบ 100 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ รับสิทธิพิเศษง่ายๆ เพียงค้นหาชื่อร้าน Brooke BKK บน My AIS App กดรับสิทธิ์และแจ้งรหัสรับสิทธิ์กับทางร้านค้า เพียงเท่านี้ก็ได้รับส่วนลดจากทางร้านค้าไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ